พ่อ หมาพ่อขี้อีกแล้วเนี่ยหนูเหยียบแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าพ่อกวาดไปแล้วนะเนี่ย
กวาดเลยล่ะพ่อหนูเหยียบอยู่เนี่ย พ่อหนูไปทำงานก่อนนะคะ
อืม
พ่อสวัสดีค่ะ พ่อ หมาพ่อขี้อีกแล้วเนี่ยหนูเหยียบแล้วเนี่ย
เมื่อเช้าพ่อกวาดไปแล้วนะเนี่ย
กวาดเลยล่ะพ่อหนูเหยียบอยู่เนี่ย หนูไปทำงานแล้วนะคะพ่อสวัสดีค่ะ
แล้วแกจะกลับเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวงานเสร็จหนูก็กลับเองค่ะพ่อ
อ่าไปดีมาดีนะลูก
ค่ะ
นี่แกใช่ไหมเนี่ยไปขี้ทิ้งเอาไว้อีกแล้วเนี่ยฮะเมื่อเช้าที่ก็กวาดไปรอบหนึ่งแล้ว เนี่ยอืมอืม ทำดีมาก <laughs>
จิ๊บ
คะ
พิมพ์รายงานการประชุมให้พี่หน่อยดิ
อ๋อได้ค่ะ
ทำเลยนะ
โอเคค่ะ
อ้าว วันนี้เราไม่ไปทำงานเหรอ
อ๋อ ก็ทำเนี่ยพ่อตอนนี้เขาให้ work from home อ่ะ
ไอ้ work work from home นี่มันคืออะไรอะ
ก็ทำงานที่บ้านไงพ่อ
ก็ดีอะสิ ไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทไม่ต้องเดินทางก็ประหยัดด้วย
ดียังไงอะพ่อ ถูกลดเงินเดือนไม่รู้จะได้เข้าบริษัทเมื่อไหร่
เอานี่เราหิวแล้วยังอ่ะพ่อจะสั่งอาหารมาให้
พ่อจะสั่งอาหารข้างนอกเหรอ
อืม
โอ้ยมันอันตรายพ่อพ่ออยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวหนูทำให้กินเอง
แกเนี่ยนะทำเป็น
เอ้า พ่อนี่ลูกสาว
พ่อไม่เห็นแกเคยเข้าครัวเลยอ่ะ
โอ้ พ่ออยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวหนูทำให้กินเลย
เอางี้ แกทำอะไรอร่อย ทำมาเลย
พ่อรอชิมเลยก็แล้วกัน
ได้เลย
มาแล้วพ่อ น่ากินใช่ไหมล่ะ มาลองชิมดู
อืม
เป็นไง
อร่อยนะเนี่ย อืมเพราะว่าถ้าเผื่อ เราไม่ได้ทำงานที่บ้านนะ ชาตินี้พ่อคง ไม่รู้เลยว่าลูกสาวพ่อทำอาหารได้อร่อย อร่อยจริงๆ เพราะว่า เราทำอาหารให้พ่อกินบ่อยๆแล้ว
ได้ค่ะ
ประหยัดด้วย
ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะคะพ่อ
อืม
นี่ค่ะ
อืมขอบใจมาก เดี๋ยวเราดูนะ พระเอกถูกจับได้
พระเอกจะถูกจับได้ไงพ่อ
เราดูไป แล้วนางเอกจะมาช่วยเอง
พ่อรู้ได้ไง
เพราะเรื่องนี้พ่อเป็นผู้กำกับ
โอ้โหคุณทาริสผู้กำกับหนังใหญ่
อ้าวคอยดูไปดูไปดู
เดี๋ยวหนูจะคอยดูนะพ่อ
เป็นไงเนี่ยพระเอกถูกจับได้แล้วใช่ไหม
โอ้โหจริงด้วยอ่ะพ่อ
อ่าแล้วดูไป ว่าเดี๋ยวนางเอกจะไปช่วยเปล่า ไอ้นางเอกมาช่วยได้ไหมเป็นไงเป็นไง
โอ้โห นี่หนูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหนูเป็นลูกสาวผู้กำกับอ่ะ
นางเอก
จริงๆหนูอยู่บ้านแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะพ่อ
มันดีตรงไหน เงินเดือนเราก็ถูกลดไหมอ่ะ
ก็หนูได้สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินอีกหนูได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อไง
เรากินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า
โอ้พ่อคนกำลังทำซึ้ง ไม่วัยรุ่นเลยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
อ้าววันนี้เราจะไปไหนอ่ะ
ไปทำงานค่ะพ่อตอนนี้บริษัทเขาเปิดให้ไปทำงานแล้วค่ะ
แล้ววันนี้จะกลับกี่โมง
อืมวันนี้หนูน่าจะกลับประมาณสี่โมงค่ะพ่อเดี๋ยวขอเขาเลิกเร็วแล้วก็กลับเลย
ขอเขาได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้รีบกลับมากินข้าวกับพ่อไง <laughs> ไปแล้วนะเจ้าเป๋ดูแลพ่อให้ด้วยนะรู้หรือเปล่า
มันชื่อปารีสไม่ใช่ชื่อเจ้าเป๋
ก็หนูเห็นมันมีแค่สามขาค่ะพ่อไปแล้วค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะลูก
ค่ะไปแล้วนะ
I'm coming home to you. I wanna be home for the holidays. Home to you. Home to you.